เป็นเรื่องที่คริสเตียนส่วนใหญ่ที่ไม่เข้าใจเรื่องความชอบธรรมของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์เนี่ย มักจะไม่เข้าใจว่า จริงๆเราไม่ใช่คนบาปนะแต่ว่าบาปเนี่ยมันเป็นเหมือนอุปสรรคอะไรบางอย่างอันนี้เป็นอีกมุมมองหนึ่งของการทำบาปหรือความบาปในชีวิตของเรานะครับก็คือสรุปแล้วถ้าเราเข้าใจพระคุณพระเจ้าเราจะตระหนักรู้เสมอว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมในพระเยซูคริสต์เสมอแม้ว่าเพิ่งไปกระทำบาปมาอาจจะไปทำสิ่งไม่ดีอาจจะเพิ่งไปสูบบุหรี่บาปที่พระคัมภีร์บอกเนี่ยมันหมายถึงยังไงกันแน่ก็เดี๋ยวเรามาดูบทความที่อาจารย์ดร.เวนไดเออร์นะครับเป็นผู้เขียนนะครับก็ผมรู้สึกว่าชอบวิธีการอธิบายของเขามากนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้เพื่อนๆฟังไปเรื่อยๆนะครับ โอเคเราจะอ่านแล้วนะครับ คติพจน์ข้อที่3บาปไม่มีอยู่จริงมีแต่อุปสรรคที่ขัดขวางเราไม่ให้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าในบั้นปลายก็คือหมายความว่าถ้าเพื่อนๆศึกษาเรื่องของพระคุณพระเจ้าในหลายๆคริสตจักรที่สอนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเน้นเรื่องการเป็น oneness of God หรือการเป็นเดียวกับพระเจ้านะครับแล้วเขาจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องบาปสักเท่าไหร่นะครับซึ่งมันต่างกันกับคริสเตียนที่สอนในรูปแบบของธรรมบัญญัติจะเน้นบาปลูกเดียวแล้วก็ จะระวังไม่ให้ไปกระทำบาปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าท่านฟังเรื่องคริสตจักรที่สอนเรื่องพระคุณส่วนใหญ่ แกจะบวกลูกเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นอีกบทความหนึ่งนะครับคำว่าบาปไม่มีอยู่จริงเนี่ยแค่นี้เนี่ยคนที่อยู่ในธรรมบัญญัติก็ต่อต้านแล้วแต่เดี๋ยวเราจะอ่านไปเรื่อยนะครับว่าเขากำลังหมายถึงว่าอะไรนะครับพวกเราส่วนใหญ่เติบโตมาด้วยความเชื่อที่ว่าบาปคือการกระทำที่เกิดจากการไม่เชื่อฟังหรือการอกตัญญูต่อพระเจ้าซึ่งแยกจากตัวเราและลงโทษเราได้คติพจน์ข้อนี้บอกเราว่าพฤติกรรมและความคิดที่ละเมิดพระบัญญัติซึ่งเราปรารถนาจะเชิดชูด้วยอุดมคตินั้นเป็นสิ่งที่คล้ายกับธรรมชาติแท้ของตัวเราเองซึ่งก็คือพระเจ้าดังนั้นสิ่งที่เราสำเนียกว่าเป็นบาปก็อาจจะเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่าเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาทางจิตวิญญาณของเราเองปตัญชลิกล่าวว่าสิ่งที่เราเรียกว่าบาปคือพลังงานที่ใช้ผิดวัตถุประสงค์เนื่องจากพลังงานนั้นสามารถนำไปใช้ ค้นหาความเป็นเดียวกันกับพระเจ้าได้ถ้าเราไม่เอาไปใช้ในทางผิดๆด้วยความเขลาคำว่าบาปมีความหมายตามตัวหนังสือว่าผิดเป้าหมายซึ่งในภาษากรีกเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าจากคำไหนแต่ว่าเขาบอกคำกรีกคำนี้มันแปลภาษาอังกฤษว่า miss the mark คือพลาดเป้านะครับในความหมายนี้พฤติกรรมที่ศาสนาสอนเราว่าเป็นความผิดบาปจึงเป็นการกระทำที่ผิดเป้าหมายหรือออกจากห่างจากจิตวิญญาณ ผมคิดว่าถ้าภาษาอังกฤษเขาน่าใช้คำว่า the spirit ซึ่งน่าจะหมายถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับในเรื่องนี้ปตัญชลิกล่าวว่านี่ไม่ใช่เหตุผลที่เราจะหมกมุ่นอยู่กับความรู้สึกผิดและใช้พลังชีวิตของเราให้หมดไปกับความมุ่งมั่นที่แก้ไขความผิดนั้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแทนที่จะมองเสียใหม่ในบริบทของอุปสรรคที่เราเอาชนะไม่ได้ก็คือ บริบทนี้บาปไม่ใช่บาปแต่บาปเป็นคืออุปสรรคที่เรายังเอาชนะไม่ได้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นการมองแง่บวกของบาปมาก ซึ่งคริสตจักรหลายที่ไม่ได้สอนอะไรแบบนี้นะครับ โอเค เมื่อเราจัดให้พฤติกรรมอันเป็นบาปคืออุปสรรคแล้ว เราจะเริ่มมองเห็นว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้เข้าถึงคำตอบของจิตวิญญาณที่เราแสวงหา เมื่อเรามองว่ามันเป็นบาป เราได้วางความรับผิดชอบที่จะแก้ไขการทำนั้นไว้กับพระเจ้าผู้อยู่นอกตัวเรา ด้วยเหตุนี้เราจึงหวังว่าพระเจ้าที่อยู่นอกตัวเราจะทรงให้อภัย ก็คือว่าถ้าท่านอยู่ในคริสตจักรที่ไม่เข้าใจเรื่องพระคุณเนี่ย เราจะได้รับการปลูกฝัง mindset ว่าพระเจ้าอยู่ข้างบนเราอยู่ข้างล่าง ก็คือพระเจ้าอยู่ข้างนอกเรานะครับ แต่ถ้าท่านได้ศึกษาหรือว่าฟังคำเทศนาของคริสตจักรที่สอนเรื่องพระคุณเนี่ยทุกที่จะสอนเรื่องว่าพระเจ้าอยู่ในเราหรือพระคริสต์อยู่ในเรานะครับ อันนี้เขาก็กำลังจะบอกว่า คนส่วนใหญ่จะมองว่าพระเจ้าอยู่ข้างนอก และเราเป็นมนุษย์เดินดินนะครับ ด้วยเหตุนี้เราจึงหวังว่าพระเจ้าที่อยู่นอกตัวเราจะทรงให้อภัยและ เราพบว่าตัวเราเองเป็นผู้แบกรับความรู้สึกผิดและความวิตกกังวลที่เราสมควรหลุดพ้นจากปัญหาหรือไม่ ผมชอบวาทะอันทรงพลังของท่านมหาตมะคานธี เกี่ยวกับการวิธีการจัดการข้อบกพร่องของเรา จุดอ่อนและความล้มเหลวของข้าพเจ้าเป็นพรจากพระเจ้าเท่าๆกับความสำเร็จและพรสวรรค์ของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าวางสองสิ่งนี้ไว้แทบพระบาทของพระองค์ การมองว่าความล้มเหลวเป็นการชี้ให้กลับไปขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า เป็นวิธีที่มีประโยชน์มากกว่ากันนักในการรับมือกับปัญหา การก้ำกลืนอยู่กับความอับอาย รู้สึกเหมือนเราเป็นคนบาปที่ไม่สมควรได้รับการยกโทษ หาใช่ทางออกที่ดีสุดไม่ ลองสนทนากับตัวเองในใจอย่างนี้ว่าฉันไม่ได้กระทำบาปต่อพระเจ้า ฉันเคยประพฤติตนในวิธีที่ขัดขวางความเป็นเดียวกับพระเจ้าต่างหาก ก็คือหมายความว่าเมื่อเราทำบาปให้เราคิดว่าสิ่งที่เราทำเป็นการขัดขวาง การที่เราเป็นหนึ่งเดียวกับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ พฤติกรรมเหล่านี้เป็นอุปสรรคต่อการค้นหาคำตอบทางจิตวิญญาณมาแก้ปัญหาของฉันนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปฉันจะพยายามกำจัดอุปสรรคเหล่านี้ออกจากชีวิต หลักคิดของการเป็นคนบาปคือภาพลักษณ์ของการดูหมิ่นตนเอง และความรู้สึกผิดก็คือ self condemnation นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่คริสตจักรส่วนใหญ่มักจะสอนนะครับ ในขณะที่หลักการคิดของการกำจัดอุปสรรคหรือการเติมพลัง นั้นมันดีกว่าการคิดแบบแรกนะครับ ผมชอบคำว่าเกี่ยวกับการรักษาของพระเยซูกับชายตาบอด เมื่อพระเยซูพระองค์เสด็จดำเนินไปนั้นทรงเห็นชายคนหนึ่งตาบอดแต่กำเนิด พวกสาวกของพระองค์ทูลถามพระองค์ว่าพระองค์ พระอาจารย์เจ้าข้าใครได้ทำผิดบาปชายคนนี้หรือบิดามารดาของเขา เขาจึงเกิดมาตาบอด พระเยซูตรัสตอบว่าไม่ใช่ว่าชายคนนี้หรือบิดามารดาของเขาได้ทำบาปแต่เขาเกิดมาตาบอด เพื่อให้พระราชกิจของพระเจ้าปรากฏในตัวเขายอห์นบทที่ 9 ข้อ1ถึง3เรารับการอบรมสั่งสอนให้คำนึงถึงบาปและการลงโทษ ความคิดเหล่านี้บั่นทอนพลังงานของเราด้วยความกดดันว่าเราอ่อนแอและผิดบาปวิธีเติมพลังคือให้มองความยากลำบากเป็นบทเรียนและเป็นโอกาสให้เลือกในสิ่งที่แตกต่างออกไป เราสามารถอยู่เหนือความนึกคิดที่น่ารังเกียจว่าเราเป็นคนบาปหนาที่รอรับการลงโทษตกนรกลูกเดียว ในการเข้าถึงการแก้ปัญหาด้วยคำตอบของจิตวิญญาณหรือของพระเจ้าเนี่ย เราต้องไปมุ่งจิตไปที่หลักคิด ที่ให้ทางออก คนบาปที่เต็มไปด้วยความผิดจะกลายเป็นคนหยุดนิ่งอยู่กับที่และเฉื่อยชา เมื่อเรามองพฤติกรรมที่เป็นบาปว่าเป็นอุปสรรคของการตระหนักรู้ในระดับที่สูงขึ้น ก็คือ awareness หรือ consciousness of God อะไรประมาณนี้นะฮะย่อมดีกว่า มันย่อมดีกว่า แต่เรายังคงรับผิดชอบโดยการถามตนเองว่าฉันได้รับบทเรียนอะไร คราวหน้าฉันจะหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ได้อย่างไร เหล่าสาวกในคำอุปมาทึกทักว่าการที่ชายผู้นี้ตาบอดต้องมีสาเหตุมาจากความผิดบาปที่ไหนสักแห่ง โดยที่คนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของชายตาบอดผู้นี้ แต่พระเยซูทรงสอนว่าความโชคร้ายในโลกกายภาพไม่ได้เกิดขึ้นเพราะมนุษย์ทำบาป ความโชคร้ายที่ว่านี้คืออุปสรรคบนวิถีสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกับอนันตภาพในตัวเรา พระเจ้าทรงเตือนเหล่าสาวกของพระองค์ว่าไม่มีบาปเกิดขึ้นเลย เราทุกคนต่างก็ตาบอดกันในหลายทางโดยนัยยะของคำว่าตาบอดนี่เอง ที่ทำให้ราชกิจหรืองานจิตแห่งจิตวิญญาณปรากฏขึ้นในชีวิตของพวกเรา ท่านมหาตมะคานธีเป็นคนหนึ่งที่สอนให้เห็นคุณค่าของด้านมืด ด้านมืดและจุดบอดของเราเป็นดังที่คานธีกล่าวไว้ คือเป็นพรจากพระเจ้ามากกว่าจะเป็นเครื่องกีดขวางที่ทำให้เราถูกลงโทษ มันเป็นระบบความเชื่อที่เราถูกฝึกจนเคยชินต่างหากที่ทำให้เราเรียนรู้แนวคิดเรื่องบาป หลักคิดที่ทั้งใหม่และแตกต่างสอนหลักคิดเรื่องอุปสรรคที่ขัดขวางความเป็นเดียวกับพระเจ้าพระวิญญาณภายใน ถ้าคุณละเมิดพระบัญญัติที่คุณยึดถือประหนึ่งกฎหมาย ถ้าคุณลักขโมยพูดปดหลอกลวงละโมบหรือแม้กระทั่งประทุษร้ายร่างกายผู้อื่นลองมองดูเถิด การทำเหล่านี้คืออุปสรรคขัดขวางไม่ให้จิตวิญญาณของคุณเข้าไปรวมกับทุกสิ่งที่คุณเป็นอยู่จริงแล้วจะเป็นไปได้ จงเตือนตนว่านี่คือสิ่งที่คุณรักยิ่งกว่าสิ่งใด จากนั้นคุณจะเพิ่มพลังให้ตัวคุณและเริ่มกระบวนการกำจัดอุปสรรคเหล่านั้น ช่างเป็นแนวคิดที่อิสระอย่างยิ่ง จงพูดกับตัวคุณเองว่า ฉันมีอุปสรรคที่ฉันก่อไว้วงเล็บก็คือบาป ซึ่งทำให้ฉันออกจากห่างจากคำตอบของจิตวิญญาณคือจากพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่คุณไม่ควรพูดอย่างนี้หรืออย่าพูดอย่างนี้ว่าฉันเป็นคนบาปฉันไม่มีความหวังเหลืออยู่เลยนอกจากพระผู้เป็นเจ้าจะทรงเห็นมันในพระทัยของพระองค์และทรงให้อภัยฉัน ความคิดหนึ่งก็คือความคิดแรกนั้นให้พละเรี่ยวแรงและกำลัง ขณะที่อีกความคิดหนึ่งก็คือข้างหลังเนี่ยบั่นทอนพลังชีวิต ความคิดอย่างแรกเนี่ยนำไปสู่การแก้ปัญหา แต่อีกความคิดหนึ่งทำให้คุณจอดสนิทนิ่งสนิทกล่าวโดยสรุปแล้ว จงอย่าไปทำบาปอีกเพราะสิ่งที่ว่านั้นหาได้มีอยู่ไม่ ถึงแม้คุณจะทำความผิดกับใครสักคนจนเกินจะแก้ไขได้ เพราะความละโมบหรือความโกรธที่ไม่อาจข่มใจ แต่คุณก็ยังคงมองการกระทำนี้ได้ว่าเป็นอุปสรรคต่อความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า แน่นอนคุณจะสำนึกผิดและทำทุกอย่างที่คุณทำได้เพื่อชดเชยการกระทำผิดนั้น คุณเพียงแต่แก้ไขรอยมลทินเหล่านั้นในอนาคตโดยการมองตนเองว่าเป็นผู้สร้างเครื่องกีดขวางตัวเองและโดยการให้อภัยตนเอง การสำนึกผิดอย่างจริงไม่จำเป็นต้องประกอบด้วยความเสียใจไม่รู้จบสิ้นสำหรับความผิดทั้งหลายความผิดทั้งหลายแต่คือการแก้ไขเพื่อหลีกเลี่ยงการกระทำที่จะยังความเสียใจมาอย่างในอนาคตนะครับ ก็โอเค อันนี้ก็จะเป็นบทที่พูดถึงเรื่องความบาปซึ่งผมคิดว่ามันเจ๋งมากนะครับ ก็เลยเอามาอ่านให้เพื่อนๆฟังบางทีคนที่เคยได้ฟังอะไรแบบนี้ครั้งแรกตั้งแต่เป็นคริสเตียนมาหลายปีเนี่ยอาจจะงงแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันฟังเข้าใจยากแต่ขอให้ ก็ลองเปิดฟังหลายๆรอบดูนะครับขอพระวิญญาณสุดของพระเจ้าอวยพรนะครับ เพราะพระวิญญาณคือความจริงและพระวิญญาณจะนำคุณทั้งหลายไปสู่ความจริงทุกอย่างที่เป็นเรื่องของพระคุณพระเจ้านะครับ ขอองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ผู้เป็นสติปัญญาและความรู้ทุกอย่างที่อยู่ในชีวิตของ เพื่อนๆทั้งหลายที่เป็นคริสเตียนนะครับ เปิดตาใจท่านให้เข้าใจถึง ความรู้ของพระเจ้าในระดับที่สูงขึ้นนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับสวัสดีครับ